Dive in and test it out with Navin, shout it loud. Make each episode a blast, each quest a wow. This science magic starts right now.
นาวินจิ๋ว ตะลุยวิทย์ มหัศจรรย์สุดว้าว เสนอตอน กระเทียมมีจุดดำ ทำอาหารได้ไหม แม่ครับ เช้านี้ผมตื่นเต้นสุดๆเลย เพราะแม่ให้ผมช่วยทำผัดกะเพราที่หนูชอบด้วย เอ๊ะ กระเทียมมีจุดดำเต็มเลยครับแม่ แต่แม่ล้างแล้วลูก เดี๋ยวจะเอาไปผัดเลยนะจ๊ะ แต่เอ แบบนี้มันจะปลอดภัยหรอครับแม่ นาวินทำหน้าท่าทางครุ่นคิด แล้วพูดขึ้นว่า แบบนี้ต้องเช็คก่อน นาวินก็วิ่งไปที่ห้องนั่งเล่น เปิดแท็บเล็ตขึ้นมา จิ้มที่หน้าจอ เสียง AI บนแท็บเล็ตเมื่อค้นหาข้อมูลพูดว่า จุดดำบนกระเทียมอาจเกิดจากเชื้อราแอสเพอร์ไกลัส ซึ่งสร้างจากสารพิษชื่อว่าอัลฟาทอกซิน ฮะ อัลฟาทอกซิน มันอันตรายมากเลยนี่นา แม้จะล้างน้ำแล้ว สารพิษยังคงอยู่ ความร้อนสูง
อ
อาจช่วยลดคืวามเสี่ยงได้บ้าง
ม อ่าฮ่า
แต่ไม่ควรเสี่ยง เสียง AI จากแท็บเล็ตอ่านเนื้อหาให้ฟังต่อ เสียงนาวินมั่นใจขึ้นมา แล้วพูดว่า ถ้าแบบนี้เราต้องบอกแม่แล้วล่ะ นาวินได้ฟังข้อมูลจากแท็บเล็ตแล้ว จึงวิ่งกลับไปในครัวเพื่อบอกแม่อีกครั้ง นาวินตะโกนพูดว่า แม่ครับ แม่ครับ ผมว่าเราใช้กระเทียมหัวใหม่ที่สดกว่านี้ดีกว่าเนอะแม่ แม่พูดว่า ได้สิจ๊ะ นาวิน แม่ดีใจที่ลูกใส่ใจแบบนี้นะ แล้วแม่ก็เปิดลิ้นชัก หยิบกระเทียมหัวใหม่ขึ้นมา วันหลังแม่จะไม่ใช้กระเทียมที่มีจุดดำแบบนี้แล้วจ้ะ เพื่อความปลอดภัยของเรา นาวินยิ้มดีใจ ภารกิจวันนี้สำเร็จ ลุยวิทย์ไปกับนาวินสุดว้าวแน่นอน กระเทียมที่มีจุดดำอาจมีเชื้อราที่อันตรายซ่อนอยู่ แม้ล้างแล้วก็ยังไม่ปลอดภัย ทางที่ดีใช้กระเทียมสดใหม่ปลอดภัยกว่าเยอะเลยนะ
ถ้าหนูหนูชอบนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหรือกดเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า นิทานสนุกๆ ยังรออยู่อีกเพียบเลยค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ บ๊ายบาย